อุ้ยอุ้ย ขอโทษค่ะ มันหกอะพอดีหนูจับไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะแองเจิลนะคะ นี่แองจี้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำลาวาภูเขาไฟระเบิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ แล้วก็มีขวด3ขวดค่ะ
ไอ้ก็จะน้ำ
มีน้ำมันนะคะ ต้องขวดใหญ่เท่านั้นนะคะ เพราะน้ำมันต้องใช้เยอะ และก็มียาแก้ปวดนะคะ ใส่น้ำลงไปก็จะซ่าขึ้นมาเลย อันนี้จะเป็นหลอดนะคะ หลอดเอาไว้ใส่สีนะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็ต้องใส่ทิชชู่นะคะ นี่เป็นสีผสมอาหารค่ะ สีเหลืองไข่ค่ะ สีเขียวแอปเปิ้ลค่ะ สีแดงสตรอเบอรี่ค่ะ มาใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำแค่1/4ของขวดนะคะ เราจะมาใส่น้ำขวดที่2กันเลยค่ะ ขวดที่3นะคะ
ไว้เรียนก็ตัดต่อ
ไปเราจะมาใส่สีผสมอาหารกันเลยนะคะ เริ่มจากสีเหลืองก่อนนะคะ ว้าว สวยจังเลย ขวดที่2กันเลยนะคะ
เอาสีแดงเลยนะคะ
เอาหลอดจุ่มลงไปให้สุดเลยนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จะมาใส่ขวดที่3กันเลยนะคะ
แดะ ไม่เลยพ่ออย่าเล่นลิ้นอีก
ต่อไปเราจะมาใส่น้ำมันพืชกันเลยนะคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเย้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ต่อไปค่ะ
วันนี้น้องฟิวล่ะ
มันเปื้อนมือนะคะ
น้องฟิว
ระวังมันเปื้อนมือด้วยนะ
ฟิวน้อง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 ฟิวเริ่มแก่น้อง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 ฟิวเริ่มแก่
เปื้อนมือก็ไม่เป็นไรนะ
น้องฟิวเริ่มแก่ นี่
ขวดที่3ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอโทษค่ะ มันหกอะพอดีหนูจับไม่ได้นะคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วฟิวเริ่มใจน้อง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 ฟิวเริ่มใจ
โอ้น้ำมันเหลือแค่นี้เอง คือแบบ ตอนที่มันหกมันตกใจมากโอ้ย ต่อไปเราจะมาใส่ยาแก้ปวดนะคะ
สามร้องเพลง
พอฉีกเสร็จนะคะ เราก็ต้องหักครึ่งนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าอันใหญ่นะคะ มันก็จะใส่ไม่ได้นะคะ ถ้าหักครึ่งก็จะใส่ได้ค่ะ
ส่งค่ะผู้ชมค่ะ ไปร้องเพลงกันเลยค่ะ
หักครึ่งด้วยนะคะ ได้แล้วค่ะ ใส่กันเลยค่ะ เราจะมาใส่ยาแก้ปวดกันก่อนเลยค่ะ เย้ สวยจังเลยค่ะ สวยมากเลยมาดูค่ะใส่ลาวาระเบิดค่ะ ว้าว สวยจังเลย มาช่วยกันใส่เลยแองจี้ โอ้สวยมากเลย โอ้สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย เย้ โอ้โห สวยมากเลย ปุ้งปุ้ง ดึงดึง สวยมากเลย พอพอค่ะ พอค่ะ แองจี้ค่ะ พอค่ะ แองจี้ เป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้เราเอาไปถ่ายกับในที่มืดค่ะ แสงสวยมากเลยทั้ง3สีเลยค่ะเราชอบมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอลาไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย